เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล แล้วเอา L มาให้
บ่แม่นดอก
นี่เลย
ทำกระถินทำบุญ แม่ฮักจะเชิญเตา เอาเชิญตำรวจอ่ะ
เอา
บอกก็ได้จับมือผู้สาวในรถแท้สนอกคือหวานแท้สนอก เออ
กาแฟอันมีให้ซื้อกับบ่ซื้อเจ้าของไอ้มาหยาดหมูกินอะไรจังซี่มาคิดว่าหมูสิพิศวาสเจ้าของ
นี่วินี่บ้านรถ
บ่ได้
ที่บอกไว้ใน TikTok ว่า
คนละครึ่งเลย
เขาเรียกว่าย้อน
สิบสองล้านหกคนหกล้านเนาะ
บรรยากาศพี่น้องอีหลากำลังจะไปงาน
หลวงปู่
อยู่สุรินทร์เนาะ
หลวงปู่หลวงปู่ที่พี่หมออยากได้ หลวงปู่ชิโนสุเกะ แล้วโต๊ะโต๊ะหมูพร้อม มีโต๊ะหมูด้วยมีมีมีเดี๋ยวนะ มีทั้งมีทั้งหมูหมูไก่มีธูปมีเทียน
มีของไหว้ด้วย
ครบ ครบ
ผมไปกินแหนมเห็ดป่ะ กินแหนม
สามใบ
ชอบคอนเทนต์เลย
ไม่ไม่รวม
ไอ้ที่ว่าทายผลบอลแมนยูว่าแพ้
ของแพง
แพ้จริงไหมล่ะ
แพ้จริงนั่นน่ะ
ผมชอบมาก
ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้เสียดายเสียดายผู้ชายเข้าไปแล้ว
โบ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 บางคนตัดหา เบอร์สมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ร้อยแล้ว
ต้องมาแปดร้อยบ่ เดี๋ยวไม่อยากไม่อยากเอฟซีไปนี่บรับมา ขายหอยแหนมเห็ดพุ่น ขายหอยแหนมเห็ด
อีหลากำลังจะเดินทางไปแสดงอยู่ สุรินทร์จ้าพี่น้อง บรรยากาศค่ะ
แต่ว่ามันเปิดไม่ได้เพราะว่าพ่อเองปิดล็อก ล็อกรถไปแล้ว
เอาหรอก ก็อาบ
โอ้ยเก่งๆเลยฮะ
เก่งเถอะเนาะ
ใส่แบบนี้แท้
จับให้ไหม
เข้ากันเลยกับ
นี่เดียวกันอยู่บน
ยาวหมด แบบนี้ละลูก
พอดีแล้ว
ยังเห็นหลานไหม
แต่ลูกเองเชื่อไหมตั้งแต่กินเนื้อย่างพ่อยังไม่ขี้เลย
ไอ้ขี่มุดกา
เลยหกสองกันเลย
ประกาศโต๊ะในรถตู่เลย
จะขึ้นหน่อย
วันนี้งานฟรีอ่ะวันนี้งานฟรีไหม
เอาสเก็ตก็ไม่หลัง
ดูจะว่างานต่อไป
วันนี้ก็อาบน้ำมาเติมหานาที แองจีไปเองบอก
เจจี้เหรอ
พี่หวิงพี่หวิงพี่หวิงเจ๊จี้ไปเองเหรอ
นี่นี่มันเป็นสี
อะไรก็จ้ะ
แหนมเห็ด
โอ้จ้ะ
นี่แหนมเห็ดเป็นแบบนี้ อ๋อทีนี้ว่าผมคือจะมาขายเขาได้ไร พอมันได้หลายอย่างเป็นแหนมว่ามองอีดึง
มาได้เลยมั้ยนี่ มื้อนี้บ่ทันได้เพราะว่าแห่ทอดกฐินมาก
<laughs>
ขาย
บรรยากาศกองกฐินบ้านอีหลานำอีหลาน้อยกำลังจะไปแสดงจ้ะพี่น้อง เนี่ยมาลัยเตรียมไว้ มื้ออื่นจ้า มาลัยเตรียมไว้พรุ่งนี้ จ้าบรรยากาศ
พูดแบบเลย
อ๋อ ดอกไม้น่ะที่มันเป็นบานๆอ่ะ
มันใกล้กันแก ถ้าแบบเขียวกับเหลืองนี่ใกล้ๆกันอยู่นี่ มือคอยเบิร์
มันคือดอกลำโพง
สวยไหมล่ะเขายังไม่เห็นเลย สวยไหม
ลำโพงแม่แม่แม่เบียเบิร์เขาลำโพง
ไปคอยเบิ่งน้ำแดง เอาบ้านกล่องไปดอก
ใช่นี่ของเสื้อหมดเลย
อยากให้เพื่อนจะดี เป็นยี่ใส่ขึ้นมือมาสั่น
เอาข้างหน้า
แต่ว่าอันนี้อันนี้ยังบ่เท่าใดอันบ่เข้าใจว่าอันนี้มันคืออย่าง
มันต้องใส่ตัวนี้ซะก่อนแม่
แต่ว่าลิปใส่ได้แล้วไปบุ
มันเป็นแบบให้กระโปรงมันอันนั้นคือออก
เอาซูมซูม
ได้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 ปากปาดเบื้อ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 ออกมาเลยได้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 เบื้อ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 
นี่แต่ว่ามันเป็นดอกลำโพง
เอามือพี่น้องไปเบิ้งพร้อมกัน
ชุดใหม่อีหลาว่าซั่น ถ้าเบิ่งว่าจะอลังการซ้ำใด
เอาแล้ว ป้อนหมา
เออ
คือได้จังไหน เอาเลย มึงเอาจังไหนโดมมีใครกับกูบ่
พี่กันต้องบอก
ก็ก่อนเข้ามาเนี่ยบริกิน
ก่อนจะมาแม่ไม่ได้กิน
เอาค่ะ
บักโดงก็เลยเป็นพระเอกเลย
อียังนี่แม่คะไม่บัญชีของพี่น้องหายไปเลยสองร้อยแม่
แม่ฮัก ฉะเชิงเทราเขามาทำบุญด้วย ครับ
เอฟซีมาค่ะ
ไม่นอนเพื่อนเพื่อนอยากนอน ไปตื่นแต่หกโมงเช้า
ตื่นแต่ตีสามหมดอ่ะ
ก็ละหดหลาย
ยังไงคือหวานเธอก็ได้จับมือผู้สาวในรถในร้านเท
อันที่แม่เนี่ยลง
ประเทศใจยังไงเนี่ย
เอากระเป๋าหนูเนี่ย
กำเอาปั๊บไม่ดีป่ะเนี่ย
พ่อวุฒินอร์เวย์
เด็กก็เกี่ยวกับเพชร
แม่บอก
เฮ้ยกำลังกินน้ำอยู่ในที่แรกเฮ้ยกำกันบางโดนเนาะเอ้ยสะดอก
โอ้ยโมแมน
โอ้ยอยู่ไหนที่
โยยักษ์มาลั่นได้แล้ว
ไม่ได้
นอร์เวย์
มึงอ่ะ
นอร์เวย์
ด่าด้วย
หมื่นหนึ่ง
ใช่
นอนอร์เวย์
เอารถลิงลั่น จับเรียงใหม่ด้วย
พี่กินได้ป่ะนี่
นอร์เวย์หนึ่งหมื่น
เขียนลอลิงกะลั่น
ก็เลิกแล้วเนาะมันจบสูงกว่าเฮา จบสูงกว่าเฮา
ยังสูง
ต้นบักยม
พี่น้องมองมองเลยก็ได้ แม่ฮัก
อันนี้รถอีหลาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเลขที่หลังเล็กหนึ่งสี่ หลังใหม่ หนึ่งเก้าเก้า จ้าพี่น้อง หากได้หยอกกันม่วนกุ๊บพี่น้องเลย